สวัสดีพี่ทุกคนไปไปไปขึ้นสามสี่กลับบ้านกัน go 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 ตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้วค่ะพี่พี่ไปเรากลับบ้านกันเนาะ ฝนก็ตก ค่ะ วันนี้เราขึ้นสามสี่สีแดงนะพี่พี่สั่นหน่อยเหมือนเดิมเสียงลมชัดเจนใจเจ้า <laughs> ไปไปไป go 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 อันนี้ สี่แยกไฟแดงสะพานควายแล้วค่ะ วันนี้นะหลับบนรถเมล์ไม่ได้ค่ะ ห้ามหลับเด็ดขาดเลย เดี๋ยวไว้ลงจากรถก่อนเดี๋ยวจะบอกเหตุผลเพราะอะไรว่าวันนี้นาหลับบนรถเมล์ไม่ได้นอกจากเผลอหลับ นะคะ ไป ไปก่อนเราไปก่อน อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ สั่นหน่อยนะวันนั้นนั่งหลังหลังคนที่คนขับเลยค่ะอยู่ตรงล้อรถพอดี <laughs> โยกโยกไปโยกไปตามจังหวะล้อ บิ๊กซีสะพานควายค่ะยังไม่ปิดเลยปิดสี่ทุ่มมา ไปไปไป go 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 อ่านี่ค่ะห้าแยกลาดพร้าวแล้ว โอ้ เมเจอร์รัชโยธินแล้วค่ะพี่พี่ ไป ฝั่งนู้นก็ตลาดนะคะ เขาทำเป็นร้านอาหารแล้วฝั่งนู้นตรงข้ามไฟแดง เมเจอร์เมเจอร์เมเจอร์ว้าว ไปค่ะพี่ แยกมอเกษตรแล้วไปไปไป มอเกษตรแล้วอันนู้นไปนวมินทร์นะคะเกษตรนวมินทร์ค่ะแล้วก็อุโมงค์ลงค่ะ อ่า มืดหน่อยนะกลางคืนแล้วดึกแล้วด้วย อย่างเดิมนะเสียงเสียงลมชัดเจนกล้องสั่นแน่นอน <laughs> นั่งรถเมล์ไปด้วยกันเร็ว อ่า พี่พี่คะไปเร็วเตรียมตัวลงอุโมงค์บางเขนกันค่ะ ไปดูบรรยากาศอุโมงค์บางเขนรอบดึกกันว่าเป็นยังไง <laughs> มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่มีไฟแค่นั้นเอง ไปค่ะจะลงแล้วนั่นเป็นสกายวอล์กรถไฟฟ้า บี ที เอส อ่าวัดภาษีนะคะสกายวอล์กยาวมากขอบอก นี่ค่ะลงแล้ว สั่นหน่อยนะคะไม่หน่อยนะสั่นเยอะเลย ขอโทษจริงๆค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยลงมาละ อุโมงค์บางเขนค่ะ ขึ้นแล้ว <laughs> เวียนหัวกันหน่อยนะ มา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 นั่งรถเมล์กับนากัน อ่า ขึ้นแล้วขึ้นมาจากอุโมงค์แล้วค่ะ ไปค่ะไปที่แยกคอปอแล้ว ไป go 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 เดี๋ยวเราก็จะเข้าอ่า ป้ายรถเมล์ บี ที เอส คอปอกันค่ะ ขอโทษด้วยนะ สั่นเหมือนเดิม <laughs> เลี้ยวแล้วเลี้ยวเข้าแล้ว โอ้ my god ผู้โดยสารมีพอประมาณค่ะ ไปค่ะ ออกจาก บี ที เอส แล้ว เราก็ไปต่อค่ะ ใกล้แล้วใกล้จะถึงบ้านละ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ไป อันนู้นเป็นตลาดเปิดใหม่นะคะ ตลาดเซฟวันโก้ค่ะทุกคน เห็นไหมไฟอ่ะ เห็นไฟไหมนั่นแหละ เซฟวันโกชื่อตลาด พี่ค่ะ เตรียมตัวลงรถกันค่ะ ไป กลับบ้านกัน โอ้ go go เรากลับบ้านกันค่ะ เดินกลับบ้านกัน คือ นาจะบอกว่า ทำไมตอนต้นคลิปแล้วนาบอกว่า นานอนหลับไม่ได้ พี่พี่เคยดูหนังเรื่องสี่คิงกันไหม นาไม่เคยดู แต่ชีวิตจริงนา อยู่ในหนังเรื่องสี่คิงพี่บนฉากรถเมล์เรียบร้อยค่ะพี่ หลังจากที่ลงเมื่อกี้เห็นแวบๆใช่ไหมนั่นแหละ เรียบร้อยค่ะ วันนี้คือนารอดค่ะ กลับบ้านมาเรียบร้อย ก็คือ ถ้าเลือกได้อ่ะพี่พี่เข้าใจความรู้สึกแบบว่า โบกขึ้นรถเมล์อ่ะเราก็ดีใจใช่ไหมรถเมล์อ่ะว่า ว่ารถมาเราก็โดดขึ้นไงพอขึ้นไปปุ๊บ เงี้ยว คุณพี่ท่านยืนขวางประตูหนึ่งคน แงะหลังไปโอ้โหพี่จ๋าครึ่งคันรถค่ะ ทำไงอะลงก็ไม่ได้ก็ต้องไปต่อเนี่ยค่ะเพราะว่าอืม เพราะว่าเราพลาดขบวนไอเราพลาดคันนี้ใช่ป่ะเราต้องรออีกกี่นาทีอีกกี่ครึ่งชั่วโมง เราก็ไม่รู้ ก็เลยต้องขึ้นมา ถึงทำให้นาแบบนาหลับไม่ได้ <laughs> ตอนนี้นาเดินห่างจากน้องเขามาแล้วค่ะเนี่ยค่ะชีวิต เด็กชานเมืองใช้ชีวิตในกรุงเทพเราต้องระวังตัวเองต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะ <sighs> นี่แหละแต่นาเจอ เจอเจอมาสองรอบแล้วนาอุตส่าห์เลือกที่จะกลับบ้านดึกเนี่ยพี่นี่คือเหตุผลหนึ่งทำไมนาเลือกกลับบ้านดึกนาพยายามเลือกกลับสามทุ่มแล้วนะคะพี่พี่แต่อันเนี้ยนาก็ยังมาเจอน้องเขาอีกตอนสามทุ่มครึ่งอ่ะ พอนา นาก็ไม่เป็นไรสามทุ่มครึ่งไม่เป็นไรอ่ะเปลี่ยนใหม่ฉันกลับสี่ทุ่ม สี่ทุ่มนาก็ยังเจอแล้ว เราจะให้นาทำไงอะ สิ่งที่ทำได้คือเอาตัวเองให้รอดจากเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์มาให้ได้แล้วกลับบ้านอย่างปลอดภัย ก็พอแล้วค่ะแต่เมื่อกี้ก็โอเคไม่มีเหตุการณ์อะไรเพราะว่าเราสังเกตอาการได้ค่ะ แต่พี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะนาเอาตัวรอดได้ค่ะฝากบอกแม่ด้วยแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะรอดแล้ว <laughs> แต่น้องเขาก็ เราก็ตอบไม่ได้เนาะ <laughs> พี่ๆไม่อาจจะได้ยินเมื่อกี้น้องก็พูดอะไรสักอย่างนึง เนี่ยค่ะชีวิต เบื้องหลังเบื้องหลังแต่ละคลิปมันก็ไม่ได้สวยงามสวยหรูอย่างที่พี่ๆเห็นนะคะ แล้วถึงบอกพี่ๆตลอดคลิปว่าอยู่เป็นเพื่อนนะก่อนนะอยู่เพื่อนนะก่อนนะอย่าเพิ่งหนีนะไปไหน <laughs> ทำไงได้พี่เราก็ต้องนั่งรถเมล์ต่อไป แต่พูด พูดถึงความจริงอะนะ นาเจอมา ทุกเหตุการณ์แล้วอะค่ะพวก ประมาณเหตุการณ์แบบนี้แต่ทางที่ดีแบบ เราต้องระวังตัวเราอะให้ดีที่สุดอะค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันไหน เราจะเจอ ลูกหลง เพราะว่าทุกวันนี้เหตุการณ์แบบนี้มันยังมีอยู่แค่ แค่มันไม่ได้เป็นข่าวแค่นั้นเองอะค่ะ ไอพี่นะไม่กลัวละวันนี้ น่ารอดค่ะรอลงจ้ะรถเมล์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนาขอตัวเดินเข้าหอแล้วกันเพราะว่าตอนนี้นาเลยเดินเลยน้องเข้ามาเยอะมากแล้วค่ะปลอดภัยแล้วค่ะยังไง ไว้คราวหน้าน่าจะเอา มาเล่าเหตุการณ์ตื่นเต้นตื่นเต้นให้พี่ๆฟังกันใหม่นะคะเออถ้ากล้องสั่นกล้องสั่นเสียงลมแรงความเร็วรถแรงไงนะก็ขอโทษจริงๆค่ะ ยังไงนะขอกล่าวคำว่า สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ